สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายครับผม วันนี้อยู่กับทีมงานเสียโจ้ครับ โชค’สมเกียรติครับผม นี่เสียโดมมาแต่ไกลครับบ้านหนองแถบครับผม ออกบอลโหดครับ งานนี้ไม่แรงอยู่ยากผม ยังอยู่กับเจ้า เอส เค ร้อยครับผม นี่น้องใหม่เสียโดมครับ เอออยู่ไม่อยู่ครับผม เอ้รอดครับผม แหมมีแต่คันแรงๆครับผม วันนี้วิ่งงาน เจ็ดคันครับผม เจ้าล็อกกี้เราได้คิวบวยครับผม นี่รถทีมงานโชค’สมเกียรติครับผม สีห้าร้อยร้อยเจ็ดห้าครับผมคันนี้ ทางโหดมากครับ ก็ได้มีโอกาสพาเจ้าล็อกกี้ร้อยเก้าห้าเรามาวิ่งงานด้วยครับผม ยังอยู่กับ เอส เค ร้อยเสียโจ้ครับผม ทำงานอย่างดีนะครับผม คันนี้เป็นซุปเปอร์ครับ วันนี้เจอดินทรายครับผม สบายสบายครับ อ้าวเรียบร้อยครับ ร้อยเจ็ดห้าเราน่าจะออกบ่อสบายสบายครับ ไปแบบนิ่มๆครับผม นี่คิวต่อไปครับผมมาดูพลังร้อยสี่ห้าครับผม น้องใหม่เสียโจ้ครับ อ่ะ เกาหลังให้เจ้า ร้อยสิบ แหมบรรยากาศดีครับวันนี้ ฟ้าฝนเป็นใจครับผม สำหรับเจ้า เอส เค ร้อยคันนี้ก็เครื่องหลวมนิดหน่อยครับผม ก็มีอาการโหลดครับ แต่ว่ายังทำงานได้ดีครับ มาดูพลังร้อยสี่ห้าครับผม ว่าจะออกบ่อได้หรือเปล่าครับ แหมมาร์คไฟเสียโจนี่ยังทำงานดีเหมือนเดิมครับผม เรียบร้อยครับ เอ แหมสบายสบายครับ มันเป็นหลุมอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ทีเด็ดเราคันนี้ครับผม เยสุร้อยสิบครับ รถเครื่องร้อยสิบครับผมคนขับสามยี่ครับ นี่ เกาหลังนิดหน่อยครับ คนขับไม่ยอมลงมาซัวกระบะเลยครับผมคันนี้ สายป่วนทีมงานครับ สายป่วนทีมงานโชคสมเกียรติครับผม ตัวแรงครับตัวแรงสายป่วน เจ้าล็อกกี้ร้อยเก้าห้าเราได้คิวบวยครับผม เพราะว่าช่วงเที่ยงจอดเป็นคันสุดท้ายครับผม อ้าว ทีเด็ดครับผมคันนี้ แรงจัดครับแรงจัดคันนี้ เครื่องเสียงดังดีมากครับ นี่อารมณ์ดีจัดครับคนขับ อีกสองตักน่าจะเต็มครับผม สายป่วนทีมงาน เรียบร้อยครับ ดูพลังร้อยสิบครับผม อยู่ไม่อยู่ เออ ควันจุกตูดเลยทีเดียวครับผม แรงจัดครับแรงจัด นี่มาดู เอ็น พี อาร์ ร้อยห้าสิบครับผม แม่หอนครับคันนี้ปู้เลย แม่คนขับฝีมือมากครับผม ปุ้งจีนี่ไม่ดังเลยครับผม แน่ ติดรถเปล่าหรือเปล่า มาดูเจ้า เอ็น พี อาร์ ร้อยห้าสิบผมว่าจะ รอดหรือเปล่า เอ๊ะอุ้มๆเลยครับผม ใส่เยอะไม่ได้ครับ หน้างานวันนี้ก็อยู่อำเภอสว่าง จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ดินทรายสวยๆครับผม อ่าอีกตักหนึ่งน่าจะเต็มครับผม ใส่เยอะไม่ได้ครับผม หน้าฝนต้องทำใจครับผม ก็มีเหยียบคันเร่งบ้างครับ อ่ามาดูพลังร้อยห้าสิบครับผม รอดไม่รอดครับผม แหมสบายสบายครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไปกับเจ้า S เอส เค Mark ไฟ Super ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยผม สวัสดีครับ ถึงคิวเจ้าล็อกกี้เราแล้วครับผม